ก็ สวดมนต์กันนะครับ ก็หวัดดีตอนเช้านะครับ ขอให้ร่ำให้รวยกันทุกคนนะครับ ก็บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราเมื่อกี้เราบทเปิดบทสวดอัญเชิญเทวดาไปแล้วเราบรรยากาศนอกบ้านก็จะเป็นอย่างนี้ครับ นี่ก็หุงข้าวของผม ผม จะหุงข้าวกินอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเอาฟืนใส่ด้วยนึง ไฟมันดับ เพราะว่า มันไม่มีลูกมือไม่มีลูกบ้านนะครับ โสดนะครับ <laughs> เป็นอะไรที่โสด ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวบรรยากาศนอกบ้านก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้การก่อไฟของผมนะเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ แล้วก็บรรยากาศก็เป็นบ้านผมอยู่บ้านป่านะครับเดี๋ยวจะสวดมนต์ให้ฟังนะครับ ใคร สวดตามก็สวดตามได้นะครับ เป็นการสวดอาราธนาหลวงพ่อโสธรแล้วก็พระสวดพระอริยปัจเจกสามมาสัพพุทธิสัตว์ทุกๆพระองค์ แล้วก็ขอเงินพระแร่เนี่ยเบิกเงินดวงเบิกโชคเบิกเลขหวยเนี่ย แล้วก็ เป็นการแผ่กุศลอะไรด้วยหลายอย่าง แล้วก็เดี๋ยวผมจะสวดให้ฟังนะ ฝากติดไลค์ฝากติดไลค์กดติดตาม แล้วถ้าอยากได้บุญก็กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ก็ เดี๋ยวจะสวดให้ฟังนะครับ สวดมนต์ให้กับทุกดวงจิตวิญญาณนะครับจริตผมความชอบผมเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ใครจะมองมองผมว่า ผมบ้าหรือหรือแง่มองเล็กเล็กน้อยนะ ผมก็ขอบคุณนะครับ ผมถือว่าเป็นความสุขของพวกคุณนะครับ แต่ถ้าใครมามองผมในด้านดีในด้านบวกในด้านแง่ลบก็ ผมภาวนาให้มีโชคมีลาภปันเลขผมนะครับ งวดนี้ มันจะมีสามสามเจ็ดสองสองเจ็ดนะครับไม่ใช่สามสามเจ็ดกับเจ็ดเจ็ดสองนะครับ เดี๋ยวจะลงใหม่นะครับ เมื่อคืนฝันเจ็ดเจ็ดสองนะครับ อ่า เดี๋ยวจะสวดให้ฟังนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกายานุวาจายวะโสตลังนะมติปะเลยังเยกัมปตนุปังปิงวันธมิสภาโส กายานวาจายวะโสตลังนะมติปะเลยังเยกัมปตนุปังปิงวันธมิสภาโส กายานวาจายวะโสตลังนะมติปะเลยังเยกัมปตนุปังปิงวันธมิสภาโส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ณธงฟ้ามณฑลดินพุทธเสกท่านทรงสมุนและธงอากาศ ทางเจ้าข้าธรรมันเจ้าข้าศัตรูพพาน วินาสตินกาโลกุกุสโตสิโลชเน โกนาคามโนนานาจิเตพุทธกโลกัสโป พุทโธชตเวนิเตทกาโลสิสกยมุนีโคตโม ยากเนยกโลอริยเมตไตโย ชิวหาติเตปตาปตานมามิหัง นะทงฟ้ามนทงดิน พุทธงเสธาทงสมุทยทงอากาศ พุทธังแขวคาธมันแขวคาสัตคันแขวคาสตูพพาน วิญญาณสตินากาโลกุกูสโต สีโลชเนโกนาคามโนนานาจิเต พุทธากโลกาสโปพุทโธ จาทเวเนเตทกาโลสิสากยามุนี โคตโมยกเนยกโน อาลิยเมตายโยเจหาติเตปตาปทานมามิหัง มันต้องสวดอย่างนี้นะครับ นะทงฟ้ามนทงดินพนทเซนทัทงสมุนยัตทงอากาศพุทธังเขียวคาตมันเขียวคาตตูปพานวินันสติ นะกโนกุกูสโตสิโลชเน โกนาคามโนเนเนจิเตปทากโลกสมโบพุทโธ จาทเมเนเตทกาโลสิสากยอมุนิ โคตโมยกเนยกโน อาลิยาเมตายโยเชหาติเตปตาปทานมามิหังสาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ พุทธังธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามิพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามิ พุทธังปสิทธิธัมมังปสิทธิสังฆังปสิทธิพุทธังปสิทธิธัมมังปสิทธิสังฆังปสิทธิ พุทโธพุทเทพุทธังอิติปิโสภะคะวาพุทโธพุทเทพุทธังอิติปิโสภะคะวา พุทโธพุทเทพุทธังอิติปิโสภะคะวา โทเมนาโทสัมโคเมนาโทสัมมาสัมมานโมพุทธยาพุทโธเมนาโทธัมโมเมนาโทสังโฆเมนาโทสัมมาสัมมานโมพุทธยา สาจาพจาบุชาจะคอปดวงบโชบลาวชะราธากะ ยาเสทงลิทงอนุภาพ เจริญยินเจริญดีเจริญมีสิ่งดีๆทั้งหลายจงหลั่งไหลเข้ามาหาข้าพเจ้า สัมมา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 นามะพทามะอาอุนะโมพุทธยา สุขีสุขังโหตุสุขีสุขังสภาเทวาภมสุขีสุขังสภาเวสีภม สัมมาสัมมานโมพุทธยาจิตังงามอมคูจมพาชุลามหาตุกู จงพาคนมาเอ็นดูเมตตาตุขายเงินเงินก็มาทองต้องก็มา หูลุหูลูสวัสเทกสมาสมานโมพุทธยา จืนสามแดงเด็กสามแดงปฏิหารพุทธคุณธรรมคุณสังขารคุณที่ข้าพเจ้า สามทรงบุญมาลัย ในชาติในกราบนี้ขอพุ่มบุญบารมีองค์อาริยปัจเจสัมมาสัมพุทธิสาตุภูพระธรรมพระสงฆ์ สภาเทวาสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินองค์บรมพรหมทั้งสามโลกสามกาบนี้ขอพุ่มบุญบารมีองค์อาริยปัจเจสัมมาสัมพุทธิสังองค์ปู่ฤาษีทั้งร้อยแปดพระองค์ องค์ปู่ฤาษีนาลอกองค์ปู่ฤาษีมหาเจ้าสมิงแดงองค์ปู่ฤาษีมหาเจ้าสมิงไพร สามะสัมมานโมพุทธยะขอพุ่มบุญบารมีมาตาปิตุครูรุอาจาริยางสภาเทวาธาตุขันธ์สี่ดินน้ำลมไฟอากาศ ขอพุ่มบุญบารมีองค์พระพรหมเจ้าที่เจ้าป่าเจ้าเขาผีสางนางไม้พระแม่ธรณีพระแม่คงคาขอพุ่มบุญบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สิงสถิตวัชรธาตุกายสิทธิ์ของพระเจ้า องค์อินสภาเทวาพระพรหมเจ้าที่ผีบ้านผีเรือน ขอพุ่มบุญบารมี นีพระศิวลีพระหูช้างพระนักงะชงานขอเจ้ากรรมนายเวรสภาเวสีทุกอบายภูมิเปรตโปรดอย่าได้บทอย่าได้บางทางเดินสามะสมานะโมพุทธยะของข้าพเจ้า ส่งบุญนี้ ได้บทอย่าได้บางทางเดินสามะสมานะโมพุทธยะของเจ้า จึงสามแดงเดชสามแดงปฏิหารให้พระเจ้าจากเงินดวงมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติได้ด้วยเถิดสาธุจตุราธิกาสภาทวาภุมดาวเทพสุวรรณโนพุทโธ อิติปิโสภควาอิติปิโสภควาติอิติปิโสภควาสัมมาสัมพุทโธอิติปิโสภควาสัมมาระหังสัมมาสัมพุท โธพุทโธอิติปิโสอิติปิโสภควาติอิติปิโสภควาสัมมาสัมพุทโธอิติปิโสภควาสัมมาระหังสัมมาสัมมานะโมพุทธยะ ธัมมังอิติปิโสภควาติอิติปิโสภควาสัมมาสัมพุทโธอิติปิโสภควาสัมมาระหังสัมมาสัมมานะโมพุทธยะ สังฆังอิติปิโสภควาติอิติปิโสภควาสัมมาสัมพุทโธอิติปิโสภควาสัมมาระหังสัมมาสัมมานะโมพุทธยะ พุทโธมนาโทธัมโมมนาโทสังโฆมนาโทสัมมาสัมมานะโมพุทธยะ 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 สาจาภาจาบูชาจะมหาบูชาจะขอเบอร์ดวงบทโชคบลาบวชาลาธาตกายาสิทธิ์ ตามดุตนครับเจ้า เจริญยิ่งเจริญดีเจริญมี สิ่งดีๆทั้งหลายจงลังไหลเข้ามาพระเจ้าธรรมาธรรมานะโมพุทธยา จิตงามงคูจุภาชลามหาตกูจุภาคนแม่เอ็นดูเมตตาตุกายเงินเงินกมายาทองทองกมาลูลูสมาเตงสัมมาสัมมานะโมพุทธยาจึงสามแดงเด็กสามแดงปฏิหาร ที่ข้าพระเจ้าสร้างสมบุญมา หลายภพหลายชาติหลายกาลนี้ข้าพเจ้าขอพึ่งบุญบารมีองค์อริยปัจเจกสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์พระพุทธธรรมพระสงฆ์สภาธวา จมูกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินองค์บรมพรหมทั้งสามโลกสามกาลนี้ของพึ่งบุญบารมีองค์ปู่ฤาษีทั้งร้อยแปดพระองค์องค์ปู่ฤาษีนารอกองค์ปู่ฤาษีมาเจ้าสมิงเด็กองค์ปู่ฤาษีมาเจ้าสมิงพายขอพึ่งบุญบารมีมาตาปิตุครูรุอาจารยานสภาเทวา ธาตุขันธ์สี่ดินน้ำลมไฟอากาศบนบรมพรหมพระพรหมเจ้าที่เจ้าแม่คงคาพระแม่ธรณีองค์อินยมแน่ ทานทั้งหลายทั้งปวงขอพึ่งบุญบารมีสภาเทวา พระศิวลีพระนางจังงานบรมพรหมผีบ้านผีเรืองและเทวบุตรเทวดาที่ปกปักรักษาตัวพระเจ้าขอพึ่งบุญบารมีสิ่งสถิตที่สิงสถิตวัชรธาตุกายสิทธิ์ของเจ้าทุกๆนามทุกๆตนที่พระเจ้า ได้เอ่ยนามหรือไม่ได้เอ่ยนามก็ดีน้องส่งเงินวงเงินทานเลขโคเลขยานมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติ นิพพานสมบัติในด้วยเถิดจตุราธิกาสภาทวาพรหมเทาเทพสุวรรณโนพุทโธติปโสติปโสควาติติปโสควาสมาโตติปโสควาสมาระหัง สัมมาสมานโมพุทธิยาธัมมังติปโสควาติติปโสควาสมาโตติปโสควาสมาระหังสัมมาสมานโมพุทธิยาธัมมังติปโสสังฆังติปโสควาติติปโสควาสมาสัพโตติปโสควาสมาระหังสัมมาสมานโมพุทธิยาพุทโธมนาโทธัมโมมนาโทสังโฆมนาโท ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่องค์อริยปัจเจกสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์พระพุทธธรรมพระสงฆ์สภาทวาสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินองค์บรมพรหมทั้งสามโลกสามกัปนี้ขอส่งบุญนี้จงสำเร็จแก่องค์ปู่ฤาษีทั้งร้อยแปดพระองค์องค์ปู่ฤาษีแน่ลอกองค์ปู่ฤาษีมาเจ้าสมิงเหล็กองค์ปู่ฤาษีมาเจ้าสมิงไพรขอพุ่งขอส่งบุญนี้จงสำเร็จแก่มาตาปิตุครูรุอาจารยันสภาเทวาพระแม่ธรณีพระแม่คงคาญาตินางคนทางคงคุด องค์อินยมโทษทั้งหลายขอสมบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวบุตรเทวดาที่ปกปักรักษาตัวพระเจ้าและผีบ้านผีเรือนขอสมบุญนี้จงสำเร็จแก่ สิ่งสถิตที่สิงสถิตวัชรธาตุกายสิทธิ์ของพระเจ้าทุกๆนามทุกๆตนที่พระเจ้าได้เอ่ยนามหรือไม่ได้เอ่ยนามก็ดีขอสมบุญนี้จงสำเร็จแก่บรมพรหมทุกอบายภูมิเปรตขอเจ้าคงเจ้ากรรมนายเวรของเจ้าที่ข้าพเจ้าได้ล่วงเกินมาตั้งแต่อดีตชาติจนปัจจุบันชาตินี้โปรดอย่าได้บทอย่าได้บังทางเดินสัมมาสัมมานโมพุทธิยะของเจ้าขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาโหติโกบดาเพื่อนมิตรสหายของพระเจ้าพระแม่ธรณีสภาเทวาธาตุขันธ์สี่ดินน้ำลมไฟอากาศและปรากฏแม่กอดญาติมิตรสหายที่พระเจ้าล่วงลับไปแล้วเหล่านั้นจนมารับส่งบุญที่พระเจ้าสำเร็จบุญธรรมทานจิตศีลจิตปัญญาจิตสมาธิจิตครั้งนี้ให้พ้นทุกข์มีความสุขสัมมาสัมมานโมพุทธิยะพุทธังปฏิทิธัมมังปฏิทิสังฆังปฏิทิพุทธังปฏิทิธัมมังปฏิทิสังฆังปฏิทิพุทธังมาปฏิทิธัมมังมาปฏิทิสังฆังมาปฏิทิ ขออัญเชิญองค์อริยสัมมาสัมโพธิสัตว์ทุกๆพระองค์อัญเชิญสิงสถิตเดชเสด็จเหนือเกล้าเหนือผมของเจ้าขออัญเชิญองค์พระอินทร์จงสิงสถิตอยู่เสด็จเหนือเกล้าเหนือบ่าของเจ้าขออัญเชิญองค์อินองค์อินนาลายจงสิงสถิตอยู่เหนือบ่าขวาของเจ้าขออัญเชิญพระแม่ธรณีพระแม่คงคาจงสิงสถิตเป็นน้ำไหลและลมปราณของเจ้าขออัญเชิญบรมพรหมสภาเทวาองค์ปู่ฤาษีสภาเทวาสภาเวสีธาตุขันธ์สี่ดินน้ำลมไฟอากาศและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สิงสถิตวัชรธาตุกายสิทธิ์ของเจ้านี้จงสิงสถิตอยู่เป็นรูขนและผิวหนังของเจ้านี้ขออัญเชิญองค์อินนาคาองค์อินนาคาท่านพยานพ่อปิ่วมหาศรีสุธมพ่อปู่มหาศรีปทุมมาร อัญเชิญจงสิงสถิตเป็นสร้อยสังวาลของพระเจ้าพุทธังพุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาดพุทโธติปโสติปโสควาติติปโสควาสมาโตติปโสควาสมาระหังธัมมังติปโสควาติติปโสควาสมาโตติปโสควาสมาระหังสังฆังติปโสควาติติปโสควาสมาโตติปโสควาสมาระหังพุทโธเมนาโถธัมโมเมนาโถสังโฆเมนาโถสัมมะสัมมานะโมพุทธยะพุทธังมาปสิทธิธัมมังมาปสิทธิสังฆังมาปสิทธิพุทธังปสิทธิธัมมังปสิทธิสังฆังปสิทธิพุทธังปสิทธิธัมมังปสิทธิสังฆังปสิทธิขออัญเชิญองค์อริยปัจเจสัมมาสัมพุทธเจ้าจงสิงสถิตเหนือเกล้าเหนือบนของเจ้าองค์อินนาลัยบรมพรหมทั้งสามโลกสามกาลนี้ ให้พ้นทุกข์มีความสุขนิพพานะปัจจายโยโหตุสาธุเวลามันไม่พอนะครับเราจะสวดแค่นี้นะครับแล้วเวลามันไม่พอแล้ว ทีนี้มันจะสวดยากนะครับเวลามันไม่พอนะครับแล้วผมจะลงไลฟ์สดใน YouTube ยากนะครับขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่องค์พระพรหมพระแม่ธรณีผีบ้านผีเรือนสภาเทวาธาตุขันธ์สี่ดินน้ำลมไฟอากาศบรมพรหมทั้งสามโลกสามกาลนี้ให้พ้นทุกข์มีความสุขน้องเป็นสักขีพยานส่งบุญบุญเงินทานและอภิมหาเมตตาครั้งนี้ที่ข้าพเจ้าสร้างสมบุญมาหลายภพหลายชาติหลายกาลนี้ ให้กับองค์บรมพรหมสภาเทวาสภาเวสีทุกดวงจิตวิญญาณด้วยเถิดสาธุสามะสมานะโมพุทธยะมันต้องสวดอย่างนี้นะแล้วก็บ้านผมเป็นอย่างนี้แล้วก็ การสวดก็มันต้องทำอย่างนี้ขอส่งบุญนี้จงสำเร็จแก่พระแม่ธรณีพระแม่คงคาสภาเทวาองค์พระพรหมเจ้าที่บรมพรหมทั้งสามโลกสามกาลองค์อริยปัจเจกพระแม่ธรณียะนาคนทางคงคู่น้องจะเป็นสักขีพยานในการที่ข้าพเจ้าสร้างสมบุญมาหลายภพหลายชาติหลายกรรมนี้น้องส่งบุญให้กับทุกดวงจิตวิญญาณสรรพสัตว์สรรพสิ่งในโลกนี้ให้พ้นทุกข์มีความสุขนิพพานะปัจจายโยโหตุสาธุ ก็จะสวดประมาณนี้นะเวลามันไม่พอนะครับก็ มันไลฟ์สดได้แค่สิบห้านาทีนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะนั่งสมาธิต่อก็ วันนี้ก็เจ็ดเจ็ดสองแล้วก็สามสามเจ็ดแล้วก็ สามเจ็ดสามเก้านะครับก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณครับ